ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ 90 นาที Challenge วันนี้นะครับ เรียกได้ว่ามาในธีมนักเรียน
นักเรียนครับผม
นักเรียนนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะฮะเรามาธีมนี้เนี่ยเรามีเกมนะฮะที่ชื่อว่าความรู้รอบสนาม
ครับผม
มาให้เล่นกันพร้อมกับผู้ชมทางบ้านเดี๋ยววันนี้เรามาเช็คชื่อนักเรียนกันหน่อยดีกว่า
ครับผม
นะครับว่าวันนี้มีใครมาเรียนกันบ้างเดี๋ยวผมนะครับขออนุญาตให้ทางฝั่งเด็กดีก่อนแล้วกันนะฮะเด็กดีนะครับผมแนะนำตัวกันก่อนเลยครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายเจมส์เต็มข้อนะครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายเต้ยเตอหัวนะครับ
ต่อไปฮะเป็นทางฝั่งเด็กเปรตใช่ไหม
เด็กหลังห้อง
เด็กไม่ดี
เด็กหลังห้องดีกว่า
เด็กหลังห้องแนะนำตัวหน่อยนะฮะ
เอาดิ จำชื่อตัวเองได้ไหม
เดี๋ยวสวัสดีครับ เอโยเบนซ์บ้าบอลครับผม
ของผมก็แจ็คคำเป้าครับผม
เดี๋ยวผมจะให้พวกคุณเด็กดีเด็กไม่ดีต้องมาแข่งกันตอบคำถาม
ครับ
นะครับผมเมื่อกี้นะฮะฟังกติกาไปแล้ว
ครับ
พร้อมไหมวันนี้
พร้อมมาก
ครับ
พร้อมครับ
ดูไม่ค่อยพร้อมนะ
เขาจะทำร้ายผมไหมครับ
พิธีกรครับเด็กหน้าห้องไม่มีอะไรเลยกะโหลกครับ
คุณครูดูเขาหน่อยเขาจะลุกมาทำร้าย
ได้แล้วเดี๋ยวผมไอ้นี่ให้เดี๋ยวผมจัดการ
นะครับผมไม่สู้คนนะครับ
เอาจริงๆแล้วผมไม่ควรจะมาเป็นคนนี้นะผมจะต้องเป็นคนนั้น
โอ้โหไม่ใช่แล้ว
ตอนสมัยเรียนอ่ะผมแบบว่าโคตรเด็กเรียนเลย
โอ้โห
เป็นแบบนี้แบบ
มันไม่ใช่ใช่ไหม
มันไม่ใช่ตัวผมเลยแบบ
โอเค
มันไม่เนียน
โอเค ทางนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูครับว่าระหว่างเด็กหน้าห้อง
ครับ
กับเด็กหลังห้อง
ครับ
เด็กฝั่งไหนจะมีความรู้เรื่องฟุตบอลมากกว่ากัน
โอ้โหต้องเราอยู่แล้ว
สมัยเรียนนี่ไม่เข้าเรียนอยู่แล้ว
คือชื่อก็บอกแล้วว่าเด็กดี
เด็กดีเขาไม่พูดเยอะ
เรียนใช่
เด็กดีเขาไม่พูดเยอะ
โอเค
เด็กดีของผมได้เลยครับพิธีกร
เดี๋ยวเราไปนะครับวัดกันในเกมแข่งของเราดีกว่าเดี๋ยวผมจะให้ส่งตัวแทนนะครับมาแบ่งชวนก่อน
ครับ
ใครชนะจะเป็นฝ่ายได้เลือกก่อนว่าจะให้ตอบคำถามก่อนหรือว่าจะให้ฝ่ายตอบก่อน
โอเคครับ
ตัวแทนมาแล้วหัวหน้าทีมครับมาเลยครับ
เอาเลยครับ
เฮ้ย
เด็กไม่ดีครับเด็กไม่ดี
ตั้งกติกาก่อนชุบชูชุบ
ชุบชูชุบ
ชุบชูชุบ
เฮ้ยเด็กไม่ดีเด็กไม่ดี
ผมให้คุณเลือกว่าคุณจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนหรือจะให้เขาเริ่มก่อน
เราเปิดก่อนอยู่แล้ว
เราเปิดก่อนได้พูด
เดี๋ยวผมเปิดก่อนครับ
ถ้างั้นนะครับเปิดมาแล้วเดี๋ยวผมจะอ่านโจทย์ข้อแรกให้ฟัง
ครับ
ผมถ้าคุณตอบไม่ได้คุณก็ให้เขาตอบได้เลยนะ
ครับผม
โยนได้2ครั้งโยนได้2ครั้งนะโอเค
ครับ
ผมข้อแรกนะครับนักเตะคนนี้ครับเป็นนักเตะลูกครึ่งฝรั่งเศสโปรตุเกสฮะก็คิดว่ามีใครบ้าง
มีแล้วแหละในใจแต่ถ้าพูดไปเดี๋ยวเขาจะรู้
คุณมีโอกาสตอบได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะ
ครั้งเดียวถ้าผิดก็คือ
ผิดก็ไม่ได้คะแนนเลย
ขอโชว์ความเก่งได้ไหม
ไม่มีอะไรหรอกกะโหลกกะลา
อ่ะ
จัดไป
โยนหรือตอบ
ตอบเลย
อ่ะอองตวนกรีซมัน
จัดไป
ลูกครึ่งฝรั่งเศสโปรตุเกส
แน่นอน
ตอบเลยเหรอ
ตอบเลย
ตอบเลยแหละ
ผิดก็ให้เขาไปก่อนเลย
ใช่
คุณตัดสินใจว่าคุณจะตอบเลยข้อนี้
ไม่ตอบโยน
เอา
เปลี่ยนแล้วข้อนี้
ตกลงคุณจะตอบไม่ตอบ
ไม่ตอบครับโยนไหนใจเย็นน้องปล่อยเขาเลยให้เขาเปิดเลยเดี๋ยว choice มันแคบลงมา
งั้นเราเปิดก่อน
เครื่องเรามันติด
เปิดดู choice ก่อนดีกว่า
อ่ะงั้นผมขอดู choice กันแล้วกัน
คุณก็ยังไม่ตอบมาเลยครับข้อ2ครับ
กอง
เล่นตำแหน่งกองหน้าก็ได้
ชัดเจนเลย
เล่นกองกลางตัวรุกก็ดี
โอ้โห
มีใครบ้างครับในใจมีอย่างนักเตะ
มีแล้วครับมีแล้ว
โปรตุเกสฝรั่งเศสเล่นกองหน้าก็ได้ตัวรุก
เอาเลยไหม
เอาแล้วแต่
เขาเปิดมาแล้ว
แต่
ตอนนี้มันก็ต้องขนาดนี้แล้วอ่ะกองหน้ากลางลุกอ่ะมันผุดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ข้อแรกคือผมไม่ได้ลอกใครด้วยจากความรู้ใช่ที่ผมตั้งใจเรียนกันมา
นี่ชื่อนักเตะหรือว่าน้ำบาดาล
คืออองตวนกรีซมันครับผม
โอ้โหอองตวนกรีซมัน
จัดไป
ลูกครึ่งฝรั่งเศสโปรตุเกส
แน่นอน
อองตวนกรีซมันเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ไม่ปรบมือไม่ปรบมือเราจะได้อยู่แล้ว
ไม่คือแบบว่าไอ้พวกของแบบเนี้ยมันกินกันได้
เอา
วัดกันยาว
เครื่องดีเซล
ใจไม่แข็งพอคุณโยนเข้ามาเอง
เป็นทางฝั่งเด็กดีนะครับได้คะแนนไปก่อน4คะแนนนะครับ
ข้อแรกมาปุ๊บตามันยังแป๋วอยู่เลยโอ้โห
เมื่อกี้คุณอาจจะหลุด
ครับผม
หลุดไป
หลุดไป
นะครับเขาเลยลอกการบ้านเลย
ครับผมอองตวนกรีซมัน
แน่นอน
ข้อที่2นะครับผมทีมงานขึ้นเลยครับ
ปึ๊บ
ข้อที่2นะฮะชายคนนี้นะครับผมเกิดที่เมืองเล็กๆที่ชื่อว่านากรีชนะครับเป็นหนุ่มผมหยิกยิ้มสวยครับ นากรีชคุณรู้ไหมฮะลองปรึกษาก่อน
ผมว่าแอนโทนี
กินอะไรแบบ
จริงเหรอผม
รู้แล้ว
ตอนนี้ยิ้มสวย
เราปรึกษากันตาแป๋วแล้วพวกนั้น
บราซิลเนี่ยเขาบอกบราซิล
นากิส
นากิส
เป็นชื่อเมืองนากิสเป็นชื่อเมือง
เอาไงดี
เปิดเถอะเปิดเถอะเปิดเถอะ
เปิดเลยครับ
เชื่อฉัน
ข้อที่2นะครับชายคนนี้ได้มีแมวมองจากทีมอัลโมคาลูนนะครับทีมจากกรุงไคโรมาทาบทำให้ไปร่วมทีมเยาวชนนะ
ไคโล
เฮ้ย
ไม่ได้โยนนะ
ขอตอบเลยครับเดี๋ยวผมขอฟังเหตุผลก่อนคุณ
อธิบายเลย
จากข้อไหนบ้าง
เมืองไคโรนี่มันเป็นเมืองประเทศอียิปต์ครับก็มีคนเดียวครับเด็กหัวน้อยหยิก
ยิ้มสวย
ยิ้มสวย
ยิ้มหวานถ้าตอบว่ามงคลนี่ฮาเลย
มงคลมงคลเปียกเองมงคล
คุณจะตอบว่า
ใครวะพาราเซตามอลได้ไหมโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ
โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับเพราะคิดว่าวิเคราะห์ว่าเป็นซาร่าเพราะว่าจากกรุงไคโร
ใช่ครับ
ที่อียิปต์นะครับซาร่านะครับโมฮัมเหม็ดซาร่าเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับได้ไปอีก4คะแนนนะครับ
เครื่องเราต้องติดแล้วนะ
ติดแล้วติดแล้วตอนนี้ตามได้
โอเค
ตามได้แค่นี้เอง
ถ้าพร้อมแล้วนะครับข้อ3มาเลยครับข้อแรกนะครับกองกลางตัวรับทีมชาติอังกฤษครับ
กองกลางตัวรับทีมชาติอังกฤษ
มีใครบ้างครับคุณลองไล่มาหน่อย
คาวินฟิลิปดิแคนไรท์
มีใคร
ไม่รู้ว่ามันจะปัจจุบันหรือเปล่า
ลอง
ผมขอเปิดข้อ2เลยแล้วกัน
โอเค
เพราะว่ามันมีเยอะไง
เราใช้โควต้าหน่อย
ใช่ใช้โควต้าหน่อยเปิดข้อที่2เลย
คะแนนจะลดไปนะถ้าเปิด
ไม่เป็นไร
ตามไม่ทัน
ชัดเจนอันนี้ชัดเจนแล้วชัดเลย เอามาสักสี่มา มาปุ๊บตอบได้เลย
ได้เลยตอบว่า
จารอด
ดีแคนไลท์
ตอบโบเว่นนี่ตบเลยนะ
มันจะเข้าปาก
จะเข้าแล้ว
กองกลางตัวรับของดีทีมชาติอังกฤษที่อยู่กับเวสต์แฮมที่ประสบความสำเร็จก็น่าจะเป็นแค่ดีแคนไลท์คนเดียวที่ได้ถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกจากปีที่แล้ว โอ้ลึก ไปเวลึกซะแล้ว
นะฮะดีแคนไลท์นะครับ
เดี๋ยวตามไปนะจ๊ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
จริง
ข้อต่อไปนะครับข้อที่4นะครับผมถ้าพร้อมแล้วทีมงานเอาขึ้นมาเลยครับ ลงเล่นให้ทีมชาติเยอรมันนะครับในการแข่งขันฟุตบอลปี 2010 ตำแหน่งกองหน้าฝั่งขวาทำให้ทีมชาติเยอรมันจบอันดับที่3
ฝั่งขวา
ข้อแรกก็ยาว
โทมัสบุญรอด บุญรอดเนี่ยแหละ
มั่นใจหรือเปล่า
ไม่มีใครแล้วฝั่งขวา
ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าให้คะแนนเขาไป
ใช่ผมไม่คิดว่าเขาจะ
มั่นใจเลย
ตอบดิ
โทมัสมุลเลอร์ครับ
กองหน้าฝั่งขวา 2010 โพดอสกี้อยู่นะ
เอาสิ
แต่คุณตอบไปแล้ว
ถ้ามันลึกเกินเขาไม่เอามาไหล
โอเค
นะวิเคราะห์เรียบร้อยโทมัสมุลเลอร์นะครับเป็นคำตอบที่
เปิดมาแล้วให้
ถูกต้องครับ
โทมัสบุญรอด
โพดอสกี้เขาแข่งยูโร 2008 2010เขาไม่ได้ไป
เดี๋ยวเรามาดูเฉลยหน่อยเนาะข้อที่เหลือว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม
โอ้ถ้าเปิดมาเนี่ยผมรู้เลยนะ
นะครับมีข้อที่2นะครับเขาได้รับ ความได้รับการยกย่องนะครับผมว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในวงการนะฮะมีแชมป์ลีกเนี่ยถึง12 สมัยนะครับกับบาเยิร์นมิวนิกนะแล้วก็บอลถ้วย 6 สมัยแชมเปี้ยนลีกอีก 2 สมัยสโมสรโลก2สมัยแล้วก็แชมป์โลก1สมัยกับเยอรมันด้วย
แต่ถ้าได้ข้อนี้
ยอดเครื่อง
ข้อนี้มีตัวเลือกหลายคน
ใช่แล้วก็นะครับชายคนนี้นะครับเข้าร่วมสโมสรเมื่อปี 2000 นะครับด้วยวัยเพียงแค่ 11 ปีเท่านั้นนะ
ถ้าเปิดมาข้อนี้ก่อนนะจบเลย
ได้พัฒนาฝีเท้านะครับของเขาจนหลุยส์ฟาเกานะครับผมได้ดึงตัวมาร่วมทีมชุดใหญ่ครับสมัยที่เขาคุมไบเยิร์นมิวนิกเนาะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับเขาอยู่กับทีมไบเยิร์นมิวนิกจนตอนนี้อายุ 34 ปีแล้วนะครับก็คือโทมัสมุลเลอร์นั่นเอง
ของจริง
ของแท้ของแท้โอ้ยเมื่อกี้พวกคุณได้5คะแนนเต็มเลย
ได้5คะแนนเต็ม
ตอนนี้ทิ้งห่างไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เยอะเลย
เยอะแล้วอ่ะ
เท่าไหร่
เลย
บอกแล้วให้เขาตั้งใจเรียน
13ต่อ4 13ต่อ4 ทันอยู่แล้วโถ
เราไล่ทัน
พวกคุณเนี่ยคือต้องตอบให้ได้ในข้อแรก
ครับ
ทั้งสองข้อเลย
ได้
คุณถึงจะได้
ทันอยู่แล้วคือผมไม่เข้าใจกติกาไงข้อแรกอ่ะผมก็เลยโยน
ไปหน่อย
ในน้องผมไม่ตั้งใจเรียนไง มาเลย
ถ้าพร้อมแล้วนะครับภาพที่5ครับมาเลยครับผมพ่อเป็นโค้ชฟุตบอลครับแล้วก็แม่เนี่ยเป็นอดีตนักกีฬาแฮนด์บอล
ผม ตอบเลยครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้
เฮ้ยรู้เลยเหรอเป็นไง
โคตรง่ายเลย
เมื่อกี้กำลังปวดหัวอยู่
พ่อแม่เขาเป็นนักกีฬาพ่อแม่เขาเป็นนักกีฬา
ง่ายเลย
ตั้งแต่เด็กคือเขาร่างกายเขาทุกวันนี้กำยำมากเพราะว่าพ่อแม่เขาเป็นแบบว่ามีพื้นฐานในการออกกำลังกายทำให้เขารักษาตัวเองจนอายุ30กว่าๆแล้วตอนนี้เป็นเบอร์หน้าเบอร์ต้นๆของโลกอยู่
คริสเตียโนโรนัลโด
โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้
โรเบิร์ตสายควันไหม
โรเบิร์ตสายควัน
โรเบิร์ตสายควัน
โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับผมเป็นคำตอบที่
พ่อแม่เขาเป็นนักกีฬาเป็นนักกีฬา พ่อแม่เขาเป็นนักกีฬาเป็นนักกีฬา
โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับผมเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ ไม่ถูกขออภัยไม่ถูก ที่เหมือนกูเลยตอนแรกเอ๊ะในใจว่าเฮ้ย
โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้
เฮ้ยลืม
เป็นนักกีฬา
แม่มันเป็นนักกายภาพบำบัด
เลวันดอฟสกี้เป็นคำตอบที่ ยังไม่ถูก
แล้วทำไมไม่ห้ามกูเลยวะ
แล้วเราก็ฟิตซะด้วยตอบเลย
ตอบเลยครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้อายุ30กว่าๆแล้ว
โอกาสนะฮะจะตกมาเป็นของทีมเด็กดีนะครับผม
ผมมีในใจแล้วคนหนึ่ง
ถ้าเก่งจริงห้ามเปิดอีกเลย
ไม่ผมเปิด ผมไม่ได้เก่งจริง ผมไม่ได้เก่งจริงครับ
ขอเปิดเลยนะ
ครับผม
เปิดมาครับ มีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นไอดอล
โอ้โหเยอะ
ง่าย
เฮ้ย
ง่ายมาก
มีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นไอดอลเนี่ย
คนนี้
ตัวเลือกเลยน้อยแล้ว คนมีโรนัลโดเป็นไอดอลเนี่ยประมาณ 1,844 คน
ใช่
เราต้องมาคัดอีกว่า
FC ที่เหลือเป็นเมสซี่หมดเลยเหรอที่เหลือเป็น FC
ไม่ก็
เมสซี่ไม่มี
โรนัลโดครับเมสซี่ไม่ดูครับเดี๋ยวทัวร์เมสซี่มาลงผม
โอเคเมสซี่คนติด
ฟังผมก็ 1,844 เนี่ยเอามาหาร1คนก็จะเหลือประมาณ 99.75654 3 2 1
ไปเวเก่งแล้ว
มันก็จะเหลือ 0.0038
ขยันคิดเลขกันด้วย
น้องเกมมั่นใจไหม
เปิดอีกหนึ่ง
พอมึงไม่เคาะมาตั้งนานมึงมาเปิดเอง
นะถือว่าตัวเลขเมื่อกี้ที่สมการที่คุณตั้งขึ้นมาเนี่ยมันยังกว้างอยู่
ยังกว้างอยู่ได้แค่ 0.0038
เพราะฉะนั้น เลือกไปอีกข้อหนึ่ง
ครับผม
นะฮะ อ่ะเปิดมาครับ ปัจจุบันเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า
ชัดเจนเลย
คนเดียว
คนเดียวเลย
ให้บอกปะเนี่ย
เดี๋ยว จากประสบการณ์ที่ผมได้เรียนเพาะชำกล้าไม้
พอจำกล้าไหม
ปัจจุบันเล่นอยู่กองหน้าใช่ไหม
เราเอา
อีกเปิดหนึ่งนี่ตอบได้แล้วนะ
เปิดหนึ่งอีก
เปิดหนึ่งอ่ะไปนะฮะ
แล้วนำ
ยังไม่มั่นใจ
พอนำปุ๊บดึงเชงด้วย
ประสบความสำเร็จมากในฤดูกาล
ยังจะเปิด
2016-2017 นะครับยิงไป 11 ประตูในลีกเอิงครับ
โอ้โหคงยังไม่ต้องอะไรมากมายแล้วนะ
ซาตันหรือเปล่า
ลีกเอิงคือลีกอะไร
ลีกเอิงคือลีกเอิงฝรั่งเศส
ขอบคุณครับที่ช่วย
ข้อนี้นะ
ครับ
ครับผม
พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
มึงตอบเถอะ
คลียันเอ็มบัปเป้ครับ
น้ำตาจะไหลแล้วโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กูมาจากไหนเนี่ย
ใหญ่บัปเป้
พอยังคิดเหมือนกูเลย
ข้อนี้เป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
โรเบิร์ต
จบได้ไหมเนี่ยเหลืออีกเฮ้ยเหลืออีกใบหนึ่ง
เหลืออีกใบหนึ่ง
อีกใบหนึ่ง
จบแล้ว
เฮ้ยไม่ทันก็ไม่เป็นไรศักดิ์ศรีเว้ยศักดิ์ศรีเว้ยแถมอีกสักใบไหมล่ะ
สรุปเอ็มบัปเป้มันอยู่ในสมการ 0.00384% ของผมใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวขอดูข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับมาเลยนะครับ
ไม่ทันแล้วครับแต่เพื่อศักดิ์ศรีกูไม่ตอบโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ได้ไงวะ
บทลงโทษนี่คืออะไรเนี่ย
ข้อหนึ่งนะฮะสั้นๆเลยนะครับนักเตะผิวสีครับเราลองสมการคำนวณนักเตะผิวสี
ไม่ฝั่งนั้น
ฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนนะ
อ๋อ
นี้เหรอ
ไม่ผมช่วยไหมผมช่วยสมการผมไหมผมช่วยด้วยสมการผมไหม
อะไรนักเตะผิวสีตอนนี้
โอ้โห
โรเมลูลูกากู พอป็อกบาตัดออกได้เลยเพราะว่ามันไม่ได้เล่นแล้วผิวสีเยอะเลย ซาดิโอมาเน่ คูลิบาลี
กองเต้
ไม่ต้องพูด
ด็อกบาร์อย่างนี้
ไม่ต้องพูดเปิด
นะยังไม่รู้นะข้อแรก
ไม่รู้ครับ
ข้อ2มาเลยครับ
ผิวสีมันกว้างไปครับ
เคยอยู่กับเชลซี
ชัดเจนเลย
เชลซีถือว่าเป็นทีมที่มีนักเตะผิวสีเยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันนะฮะ
เอสเซียงอีกกองเต้อีกด็อกบาอีกลูกากูอีกเปิดอีกเหลืออีกไม่เป็นไร
เปิดมา
เคยอยู่อินเตอร์มาก่อนที่กูตอบได้เลยเนี่ยเชฟเชโก้
โอ้โห
เป็น
ชัดเจนเลย
ที่มี
ชัดเจนเลย
น้องชายตอบไป
เนี่ย
เดี๋ยวตอบไม่เลยดีกว่า
ว่า
ห้ามบอกนะ
กองเต้ เอ้าเราเป็น ทีมหลังห้องอยู่แล้วเรา
ด่ากันทั้งประเทศเลยนะ
ลูกากู
ทัวร์ลงเลย
กองเต้เราดูเฉลยเชื่อกันหน่อยดิ
กองเต้ฝรั่งเศสเนี่ย
เฮ้ยพี่เชื่อผมนี่
กองเต้ฝรั่งเศสได้น้อง
เออว่ะเบลเยียมเชื่อใจ ไม่ได้อ่านซะด้วย จริงๆแล้วผมเล่นมุกเฉย
มันจริงจังดูตามดิ
ทีมหลังห้องอยู่แล้ว
โรเมโอลูกาคูเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เดี๋ยวมาดูเฉลยที่เหลือหน่อยนะครับ ก็นี่ครับเป็นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า แล้วก็ปัจจุบันนี้โดนยืมตัวอยู่นะครับอยู่แรงโรม่า
โรม่าครับ
ใช่นะครับก็เป็นโรเมโอลูคาคู
ผมงงตรงที่ว่ากองเต้มาจากไหน
ชัดขนาดนี้แล้วอ่ะ
สำหรับผู้ชนะวันนี้นะครับผมได้ตำแหน่งแชมป์ไปนะครับก็เป็นทีมเด็กดีได้ไป 15 คะแนนนะครับ
เราต้องไปทุบหน้าห้องกันแล้ว
ไม่ทุบเราทุบตัวเองก่อนนะ
เด็กหลังห้อง
ครับผม
วันนี้ทำไปได้ 7 คะแนนครับ
เนี่ยตัวอย่างมีให้ดูนะครับว่าไม่ตั้งใจเรียนจะเป็นยังไงนะ
แต่ไม่เป็นไรน้องชาย
ไม่ต้องพูด
วันนี้ถึงแม้ว่าเราจะแพ้
พอได้แล้ว
มันมีบทลงโทษ
พอแล้ว
มันมีบทลงโทษ
รู้แล้ว
รับจบให้พี่ไป
ได้เลย
จัดไป
หน้ากล้องสัญญา
วันนี้เรามีบทลงโทษด้วยนี่หว่า
ใช่ครับ
นะครับวันนี้บทลงโทษคืออะไรทีมงาน
เลือกมาครับมีซ้ายกับขวา
เลือกให้เลือกด้วย
เอาขวามือ
ขวามือ
ว้าว
แป๊ะ อีกแล้ว ขาวอีกแล้ว
แป้งทุกเทป
โอ้โหตายแล้ว
ส่งอะไรดีครับ
เอาเลยครับ
เราสูง
บอกแล้วให้ตั้งใจเรียนไม่เชื่อ
เฮ้ยปกติเด็กหลังห้องไม่ได้ยอมอะไรง่ายๆขนาดนี้นะ
เออ
ไม่คุณแพ้คุณก็ต้องยอมรับไง
เทปต่อไปพี่สัญญาพี่จะศึกษากติกาเอง แล้วก็ศึกษาข้อมูลเอง
ไม่บอกเขาก่อนว่าเรียนรู้กติกาก่อนลงแข่งได้ไหม
อันนี้พอทาเสร็จแล้วในชุบแป้งทอดได้เลยนะเนี่ย
พี่ขอโทษที่พี่แบบว่าเหมือนคิดมันอ่ะพี่ก็ไปเฉลยให้เขาไงพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
พร้อม
ไอ้
เจมส์
เจมส์
เอาแบบเบาๆไง
น่ารักน่ารัก
เบาๆ
เบาเบาเย็นแล้ว เย็นเจี๊ยบ
เอาตา
ไป บึ๊บเลยบึ๊บเอาเลยบึ๊บลงมาเนี่ย
อยากบึ๊บลงมาเหมือนกันแต่กลัวล้างยากเลย
ไม่สวนจมูกนะไม่สวนอย่าสวนจมูก
ไม่สวนทวารนะ
อย่าสวน
ไม่สวนขึ้นงั้นสวนลง
สวนลงได้สวนลงได้
อุ้ย
เจมส์พอได้แล้ว
เหมือนเค้กเลยเข้าตาปัดให้หน่อยปัดให้หน่อย
เขาบอกว่าพอหอมปากหอมคออันนี้ไม่ใช่หอมปากหอมคอแล้ว
อันนี้แทบจะดูดแล้วอ่ะ
เดี๋ยววันนี้อาจารย์ฝากปิดรายการให้หน่อยเลยนะ
เดี๋ยวขอฝากผอหน่อยได้ไหมครับ
ฝากติดตาม
ไม่อยากหนึ่งหนึ่งกับผอ
ปิดแบบกองเต้อ่ะ
ปิดแบบกองเต้
ฮัลโหล
ไม่ส่งให้เราไม่คิดไม่ทัน
ตาแป๋วเลยอ่ะ
ปิดรายการปิดรายการ
ฝากติดตามฝากติดตามนะ
ก็โดนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบทลงโทษแล้วก็ขอฝากติดตามรายการหน่อยแล้วกันนะครับ
ครับผม
90นาที Challenge ก็มี คลิปดีๆนะครับส่งมาให้พี่ๆดูทุกคนนะครับในทุกๆอาทิตย์เลยนะครับยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
เฮ้ยมันพูดไม่ค่อยคล่องนะพี่ว่าเอาอีกหน่อย
เอาอีกหน่อย
เพิ่มไหม
มึงจะไปส่งคลิปให้ใครดู
มีให้ดูทุกคนมึงส่งให้ใคร
หนังไม่ทันอ่ะเราก็ไม่ได้ทำตลอดอ่ะ
มีให้ดูทุกคนอะไรเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ปิดใหม่ฝากติดตาม
ฝากติดตาม90นาที Challenge ด้วยนะครับในช่อง90นาที โอเคปิดได้ยัง
เอโย
เอโย
โอเคดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ลงทุนขนาดนี้
เดี๋ยวนั่งเฉยๆเดี๋ยว